อ่าอย่างนี้ อ่า <coughs> ฟ้องไม่เอาเงินสักบาท แต่ใส่จำนวนเงินเพราะแค่จะเอามาจ่ายค่าทนาย คนฟังงงมีด้วยหรืออ่านะคะนะคนฟังเราจะงงไหมสมมติว่าเราบอกว่าเราฟ้องเนี่ยเราไม่เอาเงินสักบาทเลย แต่จะเอาฟ้องเอาศักดิ์ศรีนะคะนะคะแต่ใส่จำนวนเงินเพราะแค่จะเอามาจ่ายค่าทนาย คนฟังงงมีด้วยหรืออ่านะคะนี่เราเคยโพสต์ในชุมชนให้ฟังนะทุกคนเนาะนะฟังนะ ถ้าราษฎรเป็นโจทก์การฟ้องการฟ้องเนี่ยคือในกรณีราษฎรเป็นโจทก์ถ้าอย่างแจ้งความเนี่ยนะแจ้งความคือผ่านพนักงานสอบสวน อันนั้นจะเป็นสี่สี่ทับหนึ่ง ราษฎรเป็นโจทก์ฟ้องคดีอาญาโดยตรงเช่นลุยฟ้องตรงมันเลยไวดีจัดมาเลยเออนะคะคดีคดีหมิ่นประมาทรักษาชื่อเสียงของเราไว้อ่านะคะฟ้องไม่เอาเงินแต่มีการใส่จำนวนเงิน ฟ้องไม่เอาเงินแต่มีการใส่จำนวนเงินค่าความเสียหายคำขอท้ายฟ้องนะคะบางคนขอสองแสนบางคนขอสามแสนโอ้ยบางคนเนี่ยขอนู่นหลายหลายๆเลยยิ่งขอหลายๆแล้วแต่ศาลจะให้เออมาจ่ายค่าทนายนะฮะหลายคนสงสัยไหนจะบอกว่าฟ้องไม่เอาเงินสักบาทแล้วที่ใส่จำนวนเงินเข้าไปเพราะมันต้องการอะไรคือต้องการอะไรกันแน่นะคะต้องใส่จำนวนเงินเข้าไปนะฮะจำเป็นต้องใส่จำนวนเงินเพื่อเอามาแค่จ่ายค่าทนายก็พอจริงๆแล้วขึ้นอยู่กับว่าโจทก์นะคะว่าจะฟ้องแค่ส่วนของอาญาแค่ให้มีโทษจำคุกและปรับเพียงเท่านั้นก็ได้ถ้าฟ้องตรงนะไม่ต้องใส่จำนวนเงินก็ได้ ไม่ต้องใส่สามแสนไม่ต้องใส่สองแสนก็ได้เอาแค่ให้คนคนนั้นเนี่ยรับโทษทางอาญานะคะแล้วก็เสียค่าปรับแค่นั้นมีเยอะแยะ ไม่ได้มีใครใครมาใส่เงินบอกว่าค่าทนายถูกไหมคะกรณีค่าว่าจ้างทนายความนะนะโจทก์ฟ้องมาเป็นค่าความเสียหายด้วยนะคะตรงนี้ศาลบอกว่าค่าใช้จ่ายอันเกิดจากการใช้สิทธิ์นะคะโดยไม่ใช่ค่าเสียหายจากการโดนละเมิดนะดังนั้นค่าทนายความไม่ใช่ค่าความเสียหายนะคะกรณีศาลพิพากษาให้โจทก์ชนะคดีศาลจะสั่งให้จำเลยชนะค่าฤชาธรรมเนียมศาลและค่าทนายแทนโจทก์ไม่ต่ำกว่า สามพัน และไม่เกิน สามหมื่น มันเป็นคนละอย่างอยู่แล้วเนาะซึ่งจะเป็นหนี้ที่จำเลยต้องชำระตามคำพิพากษาฉะนั้นแล้วการใช้สิทธิตามกฎหมายไม่ใช่การลงทุนนะทำธุรกิจและมาหวังผลกำไรไม่ได้ นี่ก็เห็นเหมือนกันนะบางคนก็บอกว่าเราลงทุนไปเยอะแล้วเราจะต้องเอาเงินนั้นมาจ่ายค่าทนายแล้วก็ต้องเขียนไปแต่เราจะมาบอกว่าเราไม่ฟ้องเอาเงินไม่ได้ถ้าเราเขียนค่าเสียหายไปเท่ากับว่าเราก็ฟ้องเอาเงินเหมือนกันหนึ่งหนึ่งอะไรนะหนึ่งขอ นะคะหนึ่งขออะไรนะที่เขาเขียนในชุมชนอะไรนั่นนะนั่นน่ะนะคะนะคะนั่นแหละค่ะดังนั้นมันคือความบริสุทธิ์ใจว่าคุณจะเอายังไงกันแน่ใช่ไหมคะทุกคนดังนั้นการทันเกมทันคนคืออย่าไปตกภายใต้ของอะไรคะทุกคนเกมของคนคนนั้นคนคนนี้ในโลกโซเชียล นะคะยิ่งแต่ละคนเป็นคู่ความกันนะคะควรจะเงียบให้ดีที่สุดความความเงียบคือที่ดีที่สุดดังนั้นสิ่งที่ใครเป็นคู่ความอย่างเช่นพตมีคู่ความพตก็ต้องเงียบ นะคะแต่อย่างภรรยาของพตก็สามารถพูดความรู้สึกของตัวเองได้แต่ความรู้สึกนั้นต้องเป็นความรู้สึกที่ไม่ไปกระทบบุคคลอื่นถูกไหม นะฮะนั่นแหละค่ะแต่พอตอเนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะไปพูดถึงบุคคลอื่นได้เลยอยู่แล้วในยิ่งกรณีอย่างนี้เพราะสีก็เชื่อว่าเขาน่าจะถูกคนหรือผู้รู้กฎหมายน่าจะมีการสั่งมาแล้วว่าอย่าไปพูดแล้วก็มี เอฟ ซี ที่หวังดีก็คือไม่ให้พูดแต่แน่นอนกระแสข้างนอกบางครั้งเนี่ยนะคะเมื่อเราเป็นตัวเอกเนี่ยสิ่งที่ถูกพูดเนี่ยมันพูดได้อยู่แล้วค่ะทุกคนนะแต่ว่าการที่เราพูดเนี่ยเราก็ต้องเราก็ต้องคิดว่าเฮ้ยผู้พูดแต่ละคนเนี่ยไปละเมิดสิทธิของคนอื่นเขาไหม ถูกไหมคะถ้าคุณละเมิดคุณก็เป็นคนที่โดนได้เหมือนกันนะดังนั้นเนี่ยมันก็เป็นความเสี่ยงนะเราไปด่าเขาเขาไม่ด่าเรากลับนี่คิดแล้วคิดอีกเนี่ยนะเราไปด่าเขาด่าเขาด่าเขาเนี่ยเออ เอฟ ซี มันเยอะแน่นอนนะ เอฟ ซี ดูเยอะค่ะทุกคน เอฟ ซี ดูสอง สาม สี่ ห้า หกนะดูเยอะนะฮะแต่มันจะคุ้มกันไหมนะถ้าเขาเก็บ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 อ่ะเราก็ซี่แงแก่เหมือนกันนะจ๊ะนะคะดังนั้นทุกคนเป็นคนเก่งกันได้นะคะทุกคนก็เก่งกันด้วยเหตุด้วยผลไม่ใช่ไปด่าใครโอ้โหอีดอกอีสัตว์อีสันดานอีนู่นอีนี่อย่างเงี้ยมันไม่ไม่สมควรนะมันควรจะพัฒนากันได้แล้วมันควรจะไปถึงจุดของแต่ละคนกันได้แล้วนะคะทุกคนเนาะนั่นแหละคือณตอนนี้สิว่าแต่ละคนเนี่ย ใครๆเขาก็รัก เอฟ ซี ของใครของมันอยู่แล้วเขาก็รักนะฮะคือการเสียดการแทงการเสียดสีกันน่ะเสียดเสียดสีแซะด่าแทงเออด่ากันธรรมดาได้นะฮะแซะกันได้มีความคิดเห็นต่างกันได้แต่การลากลูกลากเต้าลากครอบครัวมันควรจะจบไปได้แล้วบางคนก็บอกว่าเราไม่ชอบเลยพฤติกรรมหย่อนยานเนี่ยไปด่าลูกคนอื่นเขาไปด่าผัวคนอื่นเขาไปด่าคนอื่นเขาแล้วเราจะทำทำไมล่ะถูกไหมคะแล้วเราจะทำทำไมล่ะเออในเมื่อเราเห็นโลกโซเชียลเขาทำอย่างงู้นทำอย่างนี้เราไม่เอือมละอากับการกระทำบ้างเหรอแล้วกองเชียร์ทั้งหลายที่ไปเชียร์นั้นน่ะเท่ากับว่าไปสนับสนุนไงฮะไปสนับสนุนไอ้คอนเทนต์อย่างเงี้ยแล้วมันก็จะกระจายเป็นวงกว้างนะกระจายเป็นวงกว้างแล้วสมมติว่าวันหนึ่งเนี่ยบุคคลที่เขาไม่ด่าตอบน่ะเขาใช้เหตุใช้ผลบางคนเขาใช้คำว่าปรงเลยปรงเราขอจบเพียงแค่นี้เราขอไม่ด่าต่อเพียงแค่นี้นะเราขอเราขออโหสิกรรมเพียงแค่นี้แต่อย่ายังมีการด่ากันเกิดขึ้นนะนะคะมันก็ควรจะละอายซึ่งกันและกันนะทุกคนมันไม่ใช่สิ่งที่ดีนะนะช่วงนี้นะคะเราอาจจะได้ใจ เอฟ ซี บางกลุ่มนะแต่เราก็อาจจะเสีย เอฟ ซี ในบางกลุ่มหรือเราอาจจะยิ่งเห็นพฤติกรรมอย่าลืมว่ายิ่งถ้าเราสมมติว่าเรามีคดีทุกคนในลักษณะเดิมๆเดิมๆลักษณะเดิมๆเลยนะไอ้บุคคลเหล่านี้ถึงแม้ว่าเราเนี่ยจะไปด่าคนอื่นก็ตามแต่พฤติกรรมนะคะเอาไปเสริมเอาไปเสริมในเรื่องของการต่อสู้คดีได้เหมือนกันเขาเรียกว่าพฤติกรรมในการที่มีปัญหาในเรื่องของโลกโซเชียลโลกโซเชียลไม่ได้เปิดมาหรือสร้างมาให้ใครมานั่งทะเลาะเบาะแว้งกันหรือมานั่งด่ากันนะคะทุกคนถูกไหมนะคะเห็นไหมแต่ละคนพอนั่งด่ากันปุ๊บเกิดอะไรขึ้นเกิดคดีความกันขึ้นทั้งนั้นแหละค่ะทุกคนเออ โลกโซเชียลเปิดช่อง YouTube มาเปิดช่องนี้หมุนมาปุ๊บหูด่ากันซัดกันนู่นนี่นั่นกัน <laughs> นะซ้อมขาวันกันพฤติกรรมเดิมๆเขาก็ไปเสริมในเรื่องของพฤติกรรมเดิมๆนั่นแหละค่ะทุกคนอ่าดังนั้นเขาใช้กฎหมายในการตอบโต้เออใช้กฎหมายในการตอบโต้เนี่ยนะคะดังนั้นสมมติว่าอ่ะคุณเขาใช้กฎหมายในการตอบโต้เราไปเนี่ยนะคะและพฤติกรรมเนี่ยตอนแรกเราอาจจะไปเป็นตัวตัวให้เขามาตอบเราแต่ถ้าเขาไม่ตอบเราเนี่ยนะคะไอเนี่ยเขาก็ไปใช้ได้สมมุติว่าเขาถามว่าอ้าวก็เขาด่าผมก่อนเขาด่าเธอก่อนเขาด่าตรงไหนแล้วเขาไปด่าว่ายังไงเขาด่าเขาด่าเหมือนที่คุณด่าเขาไหมอะไรเงี้ยมันไม่เหมือนเขาด่าเหมือนที่คุณด่าเขาหรือเปล่าอ่าคุณคุณคุณใช้สิทธิ์เกินส่วนไหมมันมีคำว่าใช้สิทธิ์เกินส่วนด้วยนะคะทุกคนนั่นแหละใช้สิทธิ์เกินส่วนบางครั้งการด่ามันล้ำเส้นจนเกินไปสมมติว่าคุณทะเลาะกันนายเอคุณไปลากลูกลากเต้าลากผัวลากเมียเขามาลากครอบครัวเขามาอันนี้เราก็ไม่สมควรเป็นคดีความมาเยอะแล้วล่ะค่ะทุกคนเป็นคดีความมาเยอะเนี่ยนะฮะที่บางที บางทีถอดเทปสิบคลิปติดกันเลยอย่างเงี้ย สิบคลิปติดกันแล้วคุณคิดว่ากี่กรรมมาติดกันเป็นพฤติกรรมต่อเนื่องที่ไม่เรียกว่ามีสำนึกเลยอย่างเงี้ยนะฮะเดี๋ยวอาจจะได้เห็นกันอีกไม่นานนี้ก็ได้สิบกรรมติดกันตุบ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 เนี่ยนะคะทุกคนแล้วอย่ามานั่งร้องไห้ให้ใครเห็นก็ไม่ได้นะคะทุกคน
ค่าสินใหม่ก็ค่อยเอามาโปะแทนที่เราจ่ายค่าทนายไป หรือไม่ได้ก็อีกเรื่องหนึ่งมันก็แล้วแต่นี่คือการต่อสู้คดีใช่พี่ธีรพงศ์อีหวีมาเกี่ยวอะไรก่อนตอนนี้หิวแสงใช่อีหวีสองจานเข้ามาไม่ขึ้นจ้ากูได้ยินข่าวว่าพวกมึงทะเลาะกันใช่ปะอุ้ย ทะเลาะกันแล้วครับกับอีห่านกับอีหวีครับ <laughs> คนอย่างอีหวีขี้ทีขี้เหนียวเห็นแก่ตัวฆ่าน้องฟ้องนายขายเพื่อนเกิดปัญหาขึ้นอีหวีไม่ยุ่งนี่คือสันดานมันครับ ดูปากมันอ่ะอีหวีมึงดูปากมึงกูนึกว่าจะตูดไก่ <laughs> จมูกก็บานปากกูนึกว่ากระตูดไก่โอ้ยอีดอกเอ้ย อืมมึงมาเกี่ยวอะไรก่อน มึงเกี่ยวอะไรกูถามก่อนอีหวีเนี่ยอืม ฟ้องไม่เรียกเอ่อไม่เรียกเอาเงินสักบาท เอ่อฟ้องไม่เรียกเอาเงินสักบาทแล้วก็อะไรอีกนะแต่ใส่จำนวนเงิน แค่จะเอามาจ่ายค่าทนาย หวี กูกลับคำกูกลับคำที่ให้ทนายกูร่างใส่ค่าสินใหม่กูกูกูถามมึงนะเบื้องเบื้องต้น กูมีสิทธิ์ปะ กูมีสิทธิ์นะ ถูกไหม กูมีสิทธิ์ทุกอย่างในคำฟ้องนั้น จากคู่กรณีของกู ที่กูฟ้อง นะ เขาจะเรียกเท่าไหร่ก็เรื่องของเขาคนดู ใช่ครับอีหวียอดตกอ่ะอุ้ยน่าสงสารนะหวีเนาะโอ้ยอีตุลกุยอีดอกเอ้ยหาบหอยไปถึงตุลกุยโง่ก็โง่มึงอ่ะมั่วอีห่านี่มั่ว เออมึงเนี่ยที่มึงเขียนเนี่ยมึงเขียนว่าไงนะเนี่ย อ่าเดี๋ยวนะเป็น ฟ้องไม่เอาเงินแต่ใส่จำนวนเงินเพราะแค่จะเอามาจ่ายค่าทนายคนฟังงงมีด้วยเหรอ มีค่ะหวีมีเยอะแยะมึง มีเยอะแยะค่ะอีดอก เพราะอะไร เงินเนี่ยเวลาเวลาเวลาศาลจะตัดสินหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ถ้าคุยกันลงตัวแล้วเนี่ยมันไม่มีใครที่จะ หวีกูบอกเลยนะน้อยมากเลยที่จะฟ้องไม่ใส่ค่าสินใหม่ ใช่กูยอมรับว่ากูพูด ว่ากูจะไม่เอาค่าสินใหม่แต่กูคิดไปคิดมากูมองแล้วว่ากูต้องได้ค่าทนายกูคืน แล้วกูมีสิทธิ์ใส่ลงไปไหม กูมีสิทธิ์นะถูกไหมแล้วสองมึงเกี่ยวอะไรก่อนยอดตก <laughs> หิวแสงเลยจ้าอีหวีเอาเวลาไปทำกับข้าวให้ผัวให้ลูกมึงแดกกับอีดอก อีนี่เสือกครับอยากจะอวยโอ้กูบอกเลยนะทางฝั่งพีทีเขาไม่เอามึงหรอกนะ อีหวีกับสองจานมันกลับไปกลับมาครับอีเหี้ยเนี่ยจริงๆ เอามันแปลกตรงไหนวะ พี่พี่มันแปลกตรงไหนครับ ฟ้องเอาเงินมาจ่ายค่าทนาย หวีมึงมาฟังกูหน่อย ต่อให้ไม่เขียนศาลสั่งจ่ายอยู่แล้วค่ะต่อให้ไม่เขียนจำนวนเงินสามแสนนี่นี่อีหวีบอกว่าไงนะ เนี่ยทำไมไม่ให้ทนายอ่ะ นะถ้าต้องการอยากได้ค่าทนายคืนสามหมื่นห้าน่ะทำไมไม่เขียนค่าค่าทนายไปสามหมื่นห้าล่ะทำไมต้องไปเขียนสามแสนโอ้ยอีไฟ เขียนสามหมื่นห้ากับเขียนสามสามแสนน่ะนะมันเสียค่านำหมายเท่ากัน อีโง่ อืม เรื่องวิทย์อ๋อเป็นอะไรอ๋อเรื่องวิทย์เตรียมออกหมายครับพี่พรเตรียมออกหมายครับเร็วๆนี้ครับ เขียนสามหมื่นห้ากับเขียนสามแสนวงเงินไม่เกินสามแสนเขียนสามหมื่นห้ากูก็เสียค่านำใหม่เท่าเดิมอันนี้เท่าที่กูรู้นะอืมอันนี้กูยังไม่กูเท่าที่กูรู้เฉยๆนะมันยังไม่เป็นทางการอืมอันไหนกูบอกว่ากูไม่รู้ชัดเจนกูจะบอกว่ากูไม่รู้แต่คร่าวๆนะตามหลักกฎหมายก็คือถ้าวงเงินไม่เกินสามแสนเนี่ยก็จะได้เสียค่านำหมายเท่านี้คือเสียค่าขึ้นศาลนั่นแหละพี่ๆผมก็ไม่รู้ว่าค่าอะไรบ้างเนาะเสียค่าขึ้นศาลนั่นแหละมั้งอืมถ้ามึงถ้าเป็นมึงมึงมึงจะกรอกเท่าไหร่เสียค่าขึ้นศาลเท่ากันระหว่างเขียนสามหมื่นห้ากับเขียนสามแสนอีโง่นะผมบอกตรงนะเกิดมาผมไม่เคยเจอคนมั่วอย่างอีเฮียหวีครับอีสัตว์นี้มั่วจริงๆคือพูดอะไรเอาดีใส่ตัวเองตอนนี้ต้องการไปเลียพอตอเขาไม่เอามึงหรอกอีดอกคนโง่อย่างมึงอ่ะอืม <laughs> อืมใช่ครับตอนนี้อีหวียอดตกครับน่าสมเพชครับตอนนี้ได้ยินข่าวว่าทะเลาะกับสองจานเข้ามานะอืมทะเลาะกันครับ <laughs> หวีกูถามก่อนกูจะเขียนค่าสินใหม่เท่าไหร่มันเกี่ยวอะไรกับมึงกูถามก่อนว่ามันเกี่ยวอะไรกับมึงเป็นเฮียอะไรอีดอกอีนี่สงสัยสามีไม่เอาครับกูว่าสามีมึงมีเมียน้อยแล้วป่านนี้อีหวีพอปากมึงใครจะไปเอาล่ะอีดอกอีสันดานเกี่ยวอะไรกับมึงเออคนฟังงงมีด้วยเหรอวะสันเยอะแยะอีหวีมึงไปดูนะแต่ละคนเนี่ยนะที่เขามีการจ้างสนองทนายเนี่ยเขาพูดแบบนี้กันเยอะแยะอืมเยอะเพราะอะไรแล้วเวลาขึ้นศาลเนี่ยการจ่ายค่าทนายเนี่ยมันไม่ใช่ว่าฟ้องแล้วเอาค่าทนายอ่าฟ้องเสร็จแล้วจึงเอาค่าสินไหมมาจ่ายทนายไม่ใช่หวีมึงมาฟังกูนะในการที่กูจ้างทนายนั่นหมายถึงว่ากูใช้เงินสดกูคดีมันยังไม่ถึงที่สุดแต่ค่าทนายกูจ่ายหมดแล้วนั่นหมายถึงว่ากูมีเงินสำรองที่จะจ่ายทนายอีไฟกูไม่ได้เปิดรับบริจาคอีโง่นะในส่วนที่กูบอกว่ากูฟ้องเนี่ยนะเขียนค่าสินไหมเข้าไปเผื่อจะได้ให้ค่าวิชาชีพทนายถ้ามันไม่โอเคไกล่เกลี่ยกันไม่โอเคก็ขึ้นศาลให้ศาลสั่งมึงเข้าใจไหมอีปึกกูไม่ได้บอกว่าอุ้ยเออพอดีผมเออเคทนายไว้แล้วครับแต่ว่ายังไม่จ่ายเงินค่าทนายครับผมเอาเงินเออผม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 จะเอาเงินค่าสินไหมมาจ่ายทนายครับตอนนี้ผมเซ็นทนายไว้ครับยังไม่ได้จ่ายค่าทนายกูไม่ได้ทำแบบนั้นอีดอกกูจ่ายค่าทนายครบแล้วจ่ายอีเวนนะแต่เพียงกูพูดเนี่ยกูบอกว่าเผื่อกูได้ค่าทนายคืนกูก็เรียกร้องกูไม่ได้กูก็ไม่ได้เรียกร้องอะไรไปเยอะแยะมากมายมึงเข้าใจป่ะอีหวีอีควายอีโง่อีสถุนอีนี่คือเสือกตอนนี้หิวแสงครับคนดูน้อยจ้ะอืมเอ้าพี่เพียงแค่ผมพูดยังไงพี่แต่ถ้าค่าสินไหมไม่ได้ใช่ไหมอ่ะคดีไหนถ้าไม่ได้เอาเราก็ต้องจ่ายค่าทนายแต่เราเราจ่ายค่าทนายครบแล้วอะใช่ไหมพี่เพียงอีนี่มึงเป็นอะไรกูไม่บอกก็ได้กูไม่บอกก็ได้กูไม่เขียนต่อให้กูไม่เขียนศาลก็จะสั่งจ่ายเหมือนเดิมค่าบรรเทาโทษถ้าเขาผิดมึงก็จะไม่อีหวีอีนี่คือแบบว่าเสือกเนี่ยอีหวีนี่เป็นผู้หญิงขี้เสือกอับปีหน้าตาอัปลักษณ์ปากก็เหมือนตูดไก่นิสัยต่ำทรามที่สุดเลยอีเหี้ยเนี่ยมึงเป็นเหี้ยอะไรของมึง